ครับสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคย วันนี้ผมก็จะพา เอฟ ซี ทุกท่านไปดู วิถีชีวิตตอนเช้าๆนะฮะการดำรงชีวิตการดำรงชีพของคนในหมู่บ้านนี่แหละครับ นี่ครับเดี๋ยวพามาแอบดูนะครับแอบดูน้องส้มว่าอยู่ไหม เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ้าวอยู่ครับวันนี้ครับ นี่ฮะ คุณยายก็อยู่นะฮะคุณยายจิตนะฮะ นี่ อยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูน้องส้มกันนะครับ นี่อยู่เหมือนเช่นเคยเหมือนทุกวัน
ไม่เป็นไร
สวัสดีจ้าน้องส้ม
สวัสดีจ้า
วันนี้มีเมนูอะไรคะเมนู
อ่อมหมูค่ะอ่อมหมูนุ่มๆเลยค่ะ
วันนี้มี
แกงอ่อมหม
โอ้ อ่อมหมูนะฮะนี่นี่
ู
เอฟ ซี นะครับอ่อมหุ่มู
น มๆเลย
นี่ฮะอ่อมหมู
หมูหมูเลยค่ะหมูหมูเนี่ย
หมูหมูนะฮะนี่ฮะ
เอ้าทำไมให้ร้อนขนาดนั้น
นี่ฮะหมูหมู
มาเยอะแล้วก็
แล้วก็
แล้วก็ปลาทูทอดราดพริกจ้า
อ๋อปลาทูทอดราดพริกอันนี้ก็
ตัวใหญ่ๆผัดหอยลาย
ผัดหอยลาย
ปลาสลิดทอด
ปลาสลิดนะฮะ
จ้อปูจ้า
จอปูนะครับแล้วก็ขนมปัง
ค่ะแล้วก็ ขนมใส่ไส้วันนี้แนะนำเลยค่ะ
วันนี้มีอ่า
หอมหวานมันอร่อยจริงๆอันนี้
ใช่ไหมฮะหอมหวานมัน
แล้วก็ขนมปัง
อันนี้เท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทนะครับ เอฟ ซี ครับขนมใส่ไส้นะครับ
พวงละยี่สิบเท่านั้น
ครับนี่ฮะ พิกัดเดิมนะครับ เอฟ ซี ครับนี่รีบมานะฮะนี่เนี่ยกับข้าวน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ
แตกหมดแล้ว
นี่ฮะกับข้าวน่าทานนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมาเลยนะครับ นี่ก็ คุณยายจิตคุณยายจิตสบายดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้ย
มือนี้มี
ยายคิดจังบ่ทันได้แต่งตัวสวยๆเลยมื้อนี้
โบ โอ้โบเป็นยังครับนี่โอ้วันนี้ข้าวจี โอ้โหน่าทานมากครับนี่ครับ
น่ารับประทาน ข้าวจี
ข้าวจีเด้อพี่น้องเด้อก้อนละห้าบาทคือเก่าครับ
ข้าวจี ห้าบาทจ้าห้าบาท
ใหญ่ๆนี่ฮะ นี่นี่ครับข้าวจีคุณยายจิตเด้อพี่น้อง
มื้อนี้ก็มีแต่ข้าวจีอย่างเดียวเด้อค่ะ
นี่ฮะวันนี้ข้าวจีอย่างเดียวนะคุณยายบอก นี่น่าทานฮะเหลืองสีเหลืองเลยนะครับนี่ครับเนี่ย โอ้โหก้อนใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อมาเด้อเดี๋ยวมันสิเบิดก่อน
นี่หอมๆเลยนะฮะนี่เหลืองๆนะฮะ นี่ข้าวจีคุณยายจิตนะครับฝากด้วยครับพิกัดเดิมซอยเดิมนิมิตใหม่ซอยเก้านะครับนี่ข้าวจีคุณยายจิตนะครับ สวัสดีครับพี่อ้อย
สวัสดีค่ะอุดหนุนหรือยังคะวันนี้
วันโอ้ยวัน อุดหนุนอ๋อนี่ฮะ
อาหารอร่อยทุกอย่างนะคะแม่ค้าคนสวยใจดีด้วยค่ะ
<laughs> พี่อ้อยแต่งตัวสวยไปไหนครับวันนี้
วันนี้จะไป
สิบสี่ครั้งค่ะ
จะจะไปทำบัตรประชาชนค่ะ
โอ้โหนี่สิบสี่เพิ่งสิบสี่ใช่ไหมพี่
ใช่แล้วค่ะ
โอ้
ยอดนะเยี่ยมเยี่ยม
นี่ฮะ นี่พี่อ้อยคนสวยนะครับเนี่ย เอฟ ซี ทุกท่านครับเนี่ยฮะ
วันนี้มีหอยลายนะคะน่ากินมากเลยค่ะอร่อยทุกอย่างนะคะ
นี่ฮะ
ทั้งอร่อยทั้งถูก
นี่ฮะ
แล้วก็สะอาดเยี่ยม
นี่ฮะ เยี่ยมเลยนะครับนี่พี่อ้อยจะไปที่เขตใช่ไหมพี่วันนี้
จ้า จ้าจ้า
อ๋อทำบัตรสิบสี่อีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
จ้าจ้า
อ๋อครับผม
ให้กำลังใจด้วยนะคะ
ครับ
ไปแล้วค่ะอะไรอะไร
ครับสวัสดีครับพี่อ้อย
บ๊ายบายค่ะทุกๆคน
นี่เช้าเช้าก็มีนี่ฮะ มาอีกแล้วช้างน้อยชัยโยนะฮะ นี่ชัยโยสองตัวนะฮะ นี่ครับแล้วก็ นี่สถานที่ตรงนี้นะครับนี่ฮะ สวยงามนะครับเดี๋ยว เขาจะทำการเปิดสระน้ำแล้วนะครับนี่ฮะ นี่ครับ ตอนนี้กำลังปรับปรุงนะครับนี่อันนี้ตัดหญ้าสะอาดสะอ้านนะครับตรงนี้ฮะนี่ฮะ พามาดูสวยงามเหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะดอกไม้เช้าๆ สดชื่นนะครับ เนี่ยขาวสีขาวสวยนะครับ เขากำลัง ปรับปรุงนะฮะ สระน้ำ นี่ครับ เดี๋ยวมาเล่นพาบุตรหลานมาเล่นน้ำกันได้นะครับตรงนี้ฮะเป็นสระน้ำนะบริเวณสระน้ำนะฮะ นี่ครับ เช้าวันนี้ก็นี่ฮะอากาศแจ่มใสถึงจะมี เมฆมากนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เห็น แสงแดดนะฮะนี่ฮะแสงแดดมีแสงแดดมาแล้วนะครับนี่ครับ นี่นะครับเช้าๆนะครับ ที่หมู่บ้านของเรานะครับนี่ฮะ ก็จะมี ผู้คนมาออกกำลังกาย เนี่ยวิ่งเล่นออกกำลังกายเหมือนเช่นเดิมนะฮะ ตรงบริเวณ สนามของหมู่บ้านนะครับ นี่เป็นวิถีชีวิต เช้าๆต่างคนก็ไปทำงาน นะฮะต้อง ดำรงชีพเลี้ยงชีพตัวเองนะฮะตื่นเช้าขึ้นมานะฮะทุกคนก็ต้องมีหน้าที่การงาน ที่ต้องไปทำงานผมก็มีหน้าที่การงานนะครับแต่ก็ต้องไปทำงานรับผิดชอบงานของตัวเอง ที่ถ่ายคลิปนี้ก็เอาเวลา ช่วงเช้าหรือว่าเวลาว่างมาทำการใดทำไม่ได้เอาเวลางานมาในการถ่ายทำคลิปหรือว่าอะไรนะครับ เราต้องหาเวลาว่างของเราเองนะฮะที่ว่าต้องมาทำคลิปตรงนี้นะครับ งานก็ส่วนของงานนะครับ มันก็เหมือน เอฟ ซี นะครับเนาะ ทุกคนต้องมีหน้าที่การงานในการทำงาน แล้วก็ในการดำรง ชีพและเลี้ยงชีพนะครับ ก็เหมือนแอดมินแอดมินก็ต้องมีหน้าที่การงานนะครับ ถ้าไม่ทำงานแล้วก็ <laughs> นี่นะ ก็ไม่มีเงิน อ่า ไม่มีเงินไม่มี อะไรเนี่ยต้องมาเลี้ยงครอบครัวนะครับเราต้อง เลี้ยงครอบครัวกันทุกคนนะครับ วันนี้โอ้โหได้เห็น แสงพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาแล้วครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับโน่นครับ นี่ฮะสวยงามนะฮะวันนี้โอ้โหเล็ดลอดออกมาแล้วนะครับจากขอบฟ้านะครับนี่ นี่นะครับ แสงอาทิตย์ส่องมาสาดส่องมาสวยงามนะครับวันนี้ครับแสงพระอาทิตย์นะครับ นี่ฮะวันนี้ก็เป็นเหมือนเช่นเคยนะฮะนี่วิถีชีวิต เนี่ยหลวงตาท่านก็มารับบาตรเหมือนเดิมนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะลูกค้าน้องส้มก็มาเหมือนเช่นเคยเหมือนทุกวันนะฮะเนี่ย นี่แวะทุกวันนะครับพี่เขานะครับนี่ครับ
ปลาทูราด
วันนี้ น้องส้มก็ใส่บาตรนะฮะวันนี้ฮะ นี่ฮะ มันก็ใส่บาตรมันเป็นวิถีชีวิตเนาะ ชาวบ้านก็ต้องพึ่งพาทางพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาก็ต้องพึ่งพาชาวบ้านฮะอยู่ควบคู่กันไปนะครับ นี่ฮะ นี่ครับเช้านี้ก็ ฝาก ช่องเขมชาติ ชาแนล ด้วยนะครับเช้านี้นะครับฝากช่องเขมชาติแล้วก็ฝากร้านข้าวแกงน้องส้ม แล้วก็ร้าน ข้าวจี่คุณยายจิตนะฮะวันนี้ น้องส้มอาจจะนั่งผ่อนคลายนิดหนึ่งนะ นี่ครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องเขมชาติเยอะๆนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
บาทนะจ๊ะ บาทใส่บาท